สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมอีกแล้ว
โอเคไหมอ่ะ
วันนี้เราจะมาดูเหรียญห้าเหรียญกันนี่
เราจะมารีวิวห้าเหรียญเลยเหรียญสิบวันนี้เราจะรีวิวให้หมดเลย นี่เหรียญแรก โอ้ยมองไม่ค่อยเห็นเลย
เรียนไป
มองไม่เห็นก็ขออภัยด้วยนะครับ
จะต้องหมุนช้าๆ
จัดเรียนก่อน จัดเรียนจัด จัดเรียนจัด ตั้งไว้บนนี้ล่ะ
รัชกาลที่สี่แบบนี้ ด้านหลังจะเป็นคล้ายๆแบบเกษียณอะกับไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรอะเสียนเนี่ยไม่รู้ อ้าวเสือพูด
จุ๊บ
อย่าลืมอะไร
บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด
<laughs> เอาใหม่หนึ่งสองสามอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ให้น้องเสือด้วยนะคะ วันนี้ก็ bye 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 ดิเปอร์
บายบาย
และพบกันคลิปใหม่
บายบาย
เดี๋ยวไปเที่ยวกัน